สวัสดีครับ ช่องนักพัชชาแนลนะครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งหมอลำระเบียบวาทะศิลป์นะครับเนาะ พิกัดก็อยู่วัดบ้านหนองพันมูลนะครับ ตำบลเมืองทุ่ง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ มื้อนี้ก็พามาร้อยเอ็ด ก็บ่ไกลครับ บ่ไกลจากบ้านแอดมินครับ ประมาณเกือบ 70 กิโลนะครับ อันนี้หัวค่ำอยู่เนาะ ก็สิบ่ทันมีคนเนาะครับ ก็มีเป็นบางส่วนที่เพิ่นมาจอง เอาสาดมาปูจองที่สถานที่ไว้เนาะครับเนาะ แต่ว่าพอเพิ่นขายตั๋วเพิ่นก็สิให้ออกไปข้างนอกครับ ไปซื้อตั๋ว ค่าตั๋วก็ 120 นะครับ เป็นงานวัดนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ขายบัตรนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็ต้องเอาค่าบัตรมาจ่ายให้หมอลำเนาะครับเนาะ ก็มีเก็บบัตร เดี๋ยวตอนเพิ่นขายบัตร แอดมินก็ต้องออกไปซื้อบัตรครับ ไปซื้อตั๋ว แล้วค่อยสิเข้ามาใหม่เนาะครับเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ให้เบิ่งเวทีเพิ่นครับ ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วเด้ครับ ก็มีไฟป้ายระเบียบวาทะศิลป์นะครับเนาะ พิกัดก็อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อยู่อำเภอสุวรรณภูมิครับ ตำบลเมืองทุ่ง ตำบลนี้ผมบ่คุ้นนะครับ คุ้นแต่สุวรรณภูมินะครับ นะครับ แล้วก็ถ่ายให้เบิ่งกันนะครับ ก็บ่มีหยัง คลิปต่อไปผมก็สิลงตอนที่บันทึกคลิปหมอลำนะครับเนาะ แต่ว่าผมก็ลงอื่นเนาะครับเนาะ ลงอื่นสอจั่งใดก็อย่าลืมเข้ามาเบิ่งเด้อครับ ระเบียบวาทะศิลป์นะครับเนาะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งระเบียบวาทะศิลป์ กำลังฮอดกำลังเฮ็ดครับ กำลังฮอดกำลังเฮ็ดกับต้าวหยองนะครับ หางเครื่องสุดหล่อประจำวงระเบียบวาทะศิลป์นะครับ นักร้องก็หน้าตาดีๆ หลายครับวงนี้ มีแต่หน้าตาดีๆ นะครับ กับระเบียบวาทะศิลป์นะครับเนาะ เป็นงานเสียบัตรครับ งานวัดนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็เก็บบัตรเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็จ้างมาหลายแสนนะครับ จ้างมาหลายแสนเพิ่นก็ต้องเอาค่าบัตรมาจ่ายให้หมอลำเนาะครับ ก็ให้ชมบรรยากาศเนาะครับเนาะ นี่เพิ่นก็มาปูสาดปูเสื่อรอกันแล้วครับ นี่ครับ การชมบรรยากาศหัวค่ำเนาะ หัวค่ำก็สิบ่ทันมีคนนะครับ ตอนนี้เขาบ่ทันขายตั๋วเด้อครับ เขาบ่ทันขายตั๋ว เดี๋ยวขายตั๋วเขาก็สิให้คนที่เขามานั่งอยู่นี่ออกไปซื้อตั๋วเนาะครับ รวมทั้งแอดมิน แอดมินก็ต้องไปซื้อตั๋วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาบ่ทันขาย เขาก็เข้ามาถ่ายได้นะครับ เข้ามาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ มาให้ชมกันนะครับ กับหมอลำวงใหญ่ระเบียบวาทะศิลป์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังนะครับเนาะ ก็ให้ชมบรรยากาศข้างในนะครับ คลิปต่อไปเพิ่นทำการแสดงนะครับ ผมจั่งสิได้ลง เขาเป็นมื้ออื่นเช้านะครับ ผมจะได้ลงคลิปนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาเบิ่งกันเด้อครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ก็กดติดตามให้ผมแหน่เด้อครับ สิบ่ได้พลาดในคลิปหมอลำดีๆ ต่อไปนะครับ คิวต่อไปสิเป็นคณะใดก็ติดตามกันต่อไปนะครับเนาะ แต่คิวมื้อนี้เป็นคิวของระเบียบวาทะศิลป์นะครับ เป็นคิวหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ หมอลำดัง หมอลำใหญ่นะครับ มีหลายร้อยชีวิตนะครับเนาะ มีหลายร้อยชีวิตครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ